สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามาชมคลิปของแม่หมอในวันนี้นะคะ และตลอด ทุกที่แม่หมอทำทุกคลิปเลยนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชม นะคะ คลิปนี้นะคะคุณผู้ชม ใครที่เข้ามานะคะ แม่หมอตั้งหัวข้อไว้ว่านะคะ คนที่เข้ามาพบคลิปนี้คุณจะมีเรื่อง ที่จะได้เฉลิมฉลองเร็วๆนี้นะคะ ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณคือคนที่โชคดีนะคะ เราจะใช้ไพ่จิ๋วเนี่ยนะคะ ดูพลังงานของคุณ อุ้ยควีนเหรียญค่ะคุณผู้ชมคะ เข้ากับหัวข้อจริงๆนะคะ หัวข้อที่ต้องเฉลิมฉลอง เรื่องที่น่ายินดี เรื่องที่น่า ชื่นใจนะคะ คือเรื่องเงิน คุณจะได้เฉลิมฉลองเกี่ยวกับการเงิน การเงินนะคะคุณผู้ชม ราชินีเหรียญ เป็นความมั่งคั่ง เป็นความร่ำรวยนะคะ เป็นผู้มีมีความมั่งคั่งร่ำรวยทางด้านการเงินนะคะ อ่าแล้วมาดูกันอีกนะคะ แม่หมอจะใช้ไพ่ สี่สำรับ ดูพลังงานของคนที่ เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ อุ้ย สิบดาบค่ะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ มาดูไพ่สำหรับนี้กัน ราชินีเหรียญแล้วก็การจบ เพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วสำหรับนี้จะบอกอะไรคะ อุ้ย มาพร้อมเหรียญอีกแล้วนะคะ พลังงานของคนที่กำลังเก็บเงินเก็บทอง กำลังจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นกำลังจะมีเงินเข้านะมาในบัญชีเพิ่มขึ้น เงินในบัญชีของคุณจะเพิ่มขึ้นนับจากวันนี้ไป คุณจะมีเงินเก็บ นะคะ ตั้งแต่ เมื่อก่อนนี้อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะประหยัด เป็นคนที่ประหยัดนะคะ คุณมี คุณมีเงินแต่ว่าคุณจะประหยัดใช้ แต่จากวันนี้ไปนะคะ คุณจะมีเงินเพียงพอ แล้วก็ มีเงินเพิ่มขึ้นนะคะ สี่เหรียญเห็นไหม การพอกพูนก่อนการเพิ่มขึ้น จนไม่มีที่เก็บนะคะ ต้องเอาไว้ที่ไหนบ้างนะคะ คุณผู้ชมดูเอา อ่ะ พลังงานที่สองก็คือมีเงินเพิ่มขึ้น ทั้งเงินสดและเงินในบัญชีนะคะ มาดูพลังงานจากไพ่สำรับที่สาม ที่สี่สิคะ <laughs> มาพลังงานจากสำรับนี้ จะมีพลังงานของใคร นะคะคุณผู้ชม The Strength ไม่มีกระดิ่งนะคะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่ เงินในบัญชีเพิ่มขึ้น ราชินีเหรียญเป็นคนที่มีความร่ำรวยนะคะ แล้วยังมี The Strength อีกนะคะ สุขภาพแข็งแรง ชนะอุปสรรค ชนะใจคนนะคะ ชนะคนรัก ชนะหัวใจคนรักนะคะ คุณทำอะไรอยู่ คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ ที่แน่ๆ The Strength เนี่ย คุณจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มาดูกันนะคะคุณผู้ชม เรื่องที่คุณจะได้เฉลิมฉลอง นับจากวินาทีที่คุณเข้ามาเห็น เข้ามาเห็น เข้ามาพบ เข้ามาเจอคลิปนี้ของแม่หมอคืออะไร คืออะไรนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าย ไพ่ออกมา คุณผู้ชมแม่หมอจะให้ดู ดูสิคะ ความบังเอิญไม่มีในโลกใบนี้ เงินในบัญชีเพิ่มขึ้น สิ่งที่คุณจะได้เฉลิมฉลองก็คือ เงินสด เงินสดในมือของคุณก็จะเพิ่มขึ้น เงินสดในบัญ เงินในบัญชีของคุณก็จะเพิ่มขึ้น คุณจะมีเงินเก็บ คุณจะมีเงินออม นะคะ ล้นไม้ล้นมือจนไม่มีที่เก็บแล้วคุณผู้ชม ว้าย มาดูพลังงานที่สองค่ะ เรื่องที่คุณจะได้ฉลอง เฉลิมฉลองคือเรื่องอะไร ไพ่ใบที่สองนะคะ โอ้ย เรื่องที่เกินหน้าควบคุมมาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมแม่หมอขออภัยในเสียงเครื่องบินนะคะ เกินความควบคุมของแม่หมอนะคะ แม่หมอไม่สามารถจะควบคุมเสียงเครื่องบินได้นะคะ คุณผู้ชม อ่ะ รอสักครู่ อ่ะ ไปแล้วนะคะ เอามาดูพลังงานใบที่สองค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรื่องที่คุณจะได้เฉลิมฉลอง หลังจากที่คุณเข้ามาพบมาเจอคลิปนี้คืออะไร ว้าย คุณผู้ชมคะ ความสำเร็จ เรื่องที่น่ายินดี เรื่องที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จะเกิดขึ้นแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณรออยู่นะคะ ความสำเร็จเรื่องการงาน ความสำเร็จเกี่ยวกับธุรกิจ ความสำเร็จเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ความสำเร็จเกี่ยวกับจะฉลอง เฉลิมฉลองอะไรนะคะ อ่า เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะ อืม อ่ะ มาดูพลังงานที่สาม พลังงานที่สาม เรื่องที่คุณจะได้เฉลิมฉลองหลังจากที่คุณเข้ามาพบคลิปนี้ ว้ายนะคะ คุณผู้ชมตรงกันอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ The Tower กับสิบดาบ หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัยนะคะ คุณผู้ชม หมดเวรหมดกรรมนะคะ ต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชม เรื่องร้ายๆนะคะ ได้ผ่านไปแล้วนะคะ การจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณผู้ชม จบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ อ่ะ แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ ดู ดูพลังงานอีกของคุณผู้ชมกันต่อมาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ สิ่งที่เหนือการควบคุมของแม่หมอ คือเสียงเครื่องบิน โอ้ย เนาะ คือเสียงเครื่องบินนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จะมีเรื่องดีๆ เรื่องที่คุณจะได้เฉลิมฉลองคือเรื่องอะไร ที่ผ่านมาคุณอาจจะรับภาระนะคะ ที่หนักอึ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลครอบครัว การเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างใน ในบ้านนะนะคะ มีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องที่จะดูแลครอบครัวนะคะ มีความทุกข์ใจเรื่องคนรักก็ได้นะคะ มีความทุกข์ใจเรื่องการงานนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ เรื่องที่น่ายินดีนะคะ ที่คุณจะได้เฉลิมฉลองก็คือนะคะ ความทุกข์ใจนั้นนะคะ นับจากวันนี้ไปคุณจะไม่ คุณจะหมดความทุกข์นะคะ หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัยอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ เรามาดูพลังงานจากไพ่สำรับนี้กันนะคะ คุณจะมีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เห็นไหมคะ สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็นะคะ สภาพแวดล้อมที่น่าเบื่อนะคะ ที่คุณไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างนะคะ ในสถานที่ทำงานในที่อยู่ที่บ้านของคุณนะคะ คนที่อยู่รอบข้าง คุณอาจจะเบื่อหน่ายกับความเป็นอยู่ที่มัน เอ่อ มีผู้คนที่ วุ่นวายนะคะ แล้วก็มีคนที่เข้ามายุ่งวุ่นวายกับคุณนะคะ ต่อไปนี้นะคะ คุณจะมีความ <coughs> สงบเกิดขึ้นนะคะ จะมี ความสงบเกิดขึ้น มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ คนที่คิดไม่ดี คนที่เคยใส่ร้ายนะคะ เคยทำให้คุณไม่พอใจ ไม่ชอบอะนะคะ ไม่ชอบเลยนะคะ คนที่ไม่ดีจะออกไปนะคะ จะมี จะมีเพียงคนดีๆ คนที่คิดดีกับคุณเท่านั้นนะคะ ที่จะ อุ้ย คนดีๆเท่านั้นนะคะ ที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ บรรยากาศรอบ บรรยากาศรอบบ้านนะคะ บรรยากาศรอบข้างกายคุณ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในสถานที่ทำงานที่บ้านนะคะ จะมีแต่บรรยากาศที่ดีนะคะ มีแต่คนดีๆนะคะ นับจากวันนี้ไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มาดูกันต่อค่ะ จะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้ มีเสน่ห์ เป็นที่ต้องตาต้องใจ แม้แต่กับเพศเดียวกันนะคะ เพศตรงข้ามนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นนะคะ เป็นที่รักนะคะ ช่วงนี้จะเป็นที่รัก ใครได้พบ ได้ ได้พบได้เจอคุณในช่วงนี้นะคะ จะมีแต่คนรักนะคะ มีแต่คนชื่นชมนะคะ เสน่ห์เหลือล้นนะคะ คุณผู้ชม <laughs> เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่สวย ผิดหูผิดตานะคะ ความสำเร็จมาอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม ความสำเร็จทาง ทางเรื่องการงานนะคะ ทำงาน ถ้าคุณทำงานทำโปรเจกต์อะไรในช่วงนี้ คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ แล้วคุณก็จะขยันเป็นพิเศษด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ด้วยนะคะ สิ่งที่น่ายินดีนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ แล้วเรามาดูจากไพ่สำหรับนี้กันบ้างนะคะ เรื่องที่คุณจะได้เฉลิมฉลอง หลังจากที่คุณได้มาพบคลิปนี้คือเรื่องอะไรนะคะ การเงินนะคะ การเงินจะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่ หมุนนะคะ <laughs> การเงินที่แบบเข้ามือซ้ายนะคะ เข้ามือซ้ายจ่ายมือขวานะคะ คุณผู้ชม จากที่ผ่านมานะคะ นับจากวันนี้ที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ การเงิน จะนะคะ ดีขึ้นนะคะ จะมีเงินเข้ามาให้คุณได้ใช้จ่ายเห็นไหมคะ ใช้จ่ายสองไม้สองมือเต็มไม้เต็มมือนะคะ <laughs> การเงินจะ หลั่งไหลเข้ามานะคะ อยากซื้ออะไรได้ซื้อนะคะ อยากจับจ่ายอะไรก็ได้จับจ่ายนะคะ เห็นไหมคะ เงินจะเข้ามานะคะ ล้นไม้ล้นมือนะคะ เต็มไม้เต็มมือนะคะ คุณผู้ชม อ่ะ มาดูอีกนะคะ สองใบจากสำรับนี้นะคะ เรื่องที่น่ายินดีคือเรื่องอะไรนะคะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณ คุณเคยคิดนะคะว่าในชีวิตของ ของ เอ่อ ในชีวิตของเราทำไมไม่ได้รับความยุติธรรมเลยนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คุณอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ คุณอาจจะเคยคิดว่า ทำไมนะคะ ชีวิตของฉันทำไมไม่ได้รับความยุติธรรมบ้างเลยนะคะ วันนี้นะคะไพ่ Justice ขึ้นมานะคะ วันที่คุณเข้ามาเห็นคลิปนี้แหละนะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากทุกเรื่อง ในการใช้ชีวิตของคุณนับจากวันนี้ไปนะคะ มาดูไพ่ใบที่สามนะคะ เรื่องที่คุณจะได้เฉลิมฉลองคือเรื่องอะไรนะคะ คุณจะได้พักผ่อน ไม่ต้อง ใช้ชีวิตแบบต่อสู้ดิ้นรนนะคะ คุณอาจจะได้พักผ่อนนะคะ อยู่กับบ้านนะคะ ทำสมาธินะคะ ปล่อยชิลๆสบายๆนะคะ ไม่ไปวุ่นวายกับใครนะคะ รักษาหัวใจ รักษา รักษากาย รักษาใจนะคะ ให้เข้มแข็งนะคะ และพร้อมที่จะออกไปสู่โลกกว้างนั่นเองนะคะ คุณอาจจะชิลๆในช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชม อ่ะ แล้วเรามาสรุปกันนะคะ คุณผู้ชม ด้วยไพ่สำรับสวยๆนะคะ ไพ่ใบนี้สวย เรามาสรุปกันนะคะ คนที่เข้ามาพบคลิปนี้นะคะ จะมีเรื่อง นะคะ ดีๆ ความสำเร็จ เรื่องที่น่า ยินดีที่คุณจะได้เฉลิมฉลอง ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ ขอไพ่ ที่ดีที่สุดในสำรับ มาสรุปให้คุณผู้ชมกันนะคะ มอบแต่สิ่งดีๆนะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นแล้วนะคะ ไพ่ The Tower ต่อค่ะคุณผู้ชมมีแม่หมอมีสายเข้านะคะ สิ่งที่เกินควบคุมมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมมีสายเข้าและตามมาด้วยนะคะ เสียงเครื่องบินนะคะคุณผู้ชม การทำคลิปของแม่หมอถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นเสียงจิ้งหรีดเสียง เอ่อ เสียงกบเสียงเขียดนะคะ ส่วนกลางวันก็จะมีเสียงรถขายกับข้าวนะคะ เสียงเครื่องบินนะคะ แม่หมอขอ กราบขอประทานอภัยนะคะ ทุกท่านนะคะคุณผู้ชม มาต่อกันคุณผู้ชมค่ะ ไพ่ใบนี้หมายถึงจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวนะคะ จะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะเป็นวินาทีนี้วันนี้นะคะ ดูเร็วนี้ณเวลานี้เลยก็ได้นะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าคือเรื่องอะไรนะคะ มานะคะไพ่บอกแล้วนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ จนคุณตั้งตัวไม่ติดอะนะคะ ตั้งตัวไม่ทัน ปรับตัวไม่ทันเลยนะคะสำหรับเรื่องดีๆเรื่องนี้นะคะ มาดูไพ่ใบที่สอง สิ่งที่คุณ แม่หมอมั่นใจว่าคุณต้องไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ ที่บ้านณที่บ้านคุณ สถานที่ที่คุณเคยไป สถานที่ที่คุณ ไปอ่ะไปขอมานะคะ สถานที่แล้วก็ที่อยู่กับตัวคุณที่คุณนับถือนะคะ เห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ จะมอบ พรนั้นน่ะ พรดีๆที่คุณขอน่ะ ให้คุณนะคะ ให้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เตรียมตัวรับ เรื่องดีๆได้เลยนะคะ อืม สิบดาบขึ้นมาสามใบเนี่ยหมายความว่า แหมสิบดาบแล้วก็ The Tower ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่คุณ จะได้เฉลิมฉลองน่ะ คุณจะหมดทุกข์ หมดความทุกข์ หมดความจนนะคะ <laughs> ชีวิตที่ร้ายๆนะคะ คุณจะ เหมือนคุณจะได้เกิดใหม่อะนะคะ แม่หมอจะใช้คำว่า คุณจะได้เกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ คุณจะเป็นคนใหม่ในร่างเดิมนะคะ อืม รับพลังงานนี้ไปเลยนะคะ คุณผู้ชม เอามาดูกันต่อนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน เรื่องดีๆ เรื่องที่คุณจะได้เฉลิมฉลองคือ ว้าว คู่รัก คู่ทำงาน คู่ธุรกิจ เพื่อนที่ดี นะคะ คนดีๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะมีคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ แต่ไพ่สองถ้วย แม่หมอให้ทางด้านความรัก คนที่ กำลังนะคะ คนที่โสดจริงๆ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาพร้อมกับ The Tower คุณจะได้พบคู่นะคะ คุณจะพบจะเจอเนื้อคู่นะคะ คุณผู้ชม แม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ที่มีความระหองระแหงไม่เข้าใจกัน คุณก็จะเป็นคู่ที่ดี จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น คุณจะมีความรัก ความเข้าใจกัน นะคะ เป็นคู่ที่นำโชคนำทรัพย์ด้วยนะคะ เรื่องที่ดีๆจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม รับพลังงานดีๆไปเลยนะคะ ตัวแม่หมอเองก็จะขอรับด้วยนะคะ ต่อค่ะคุณผู้ชมมีแม่หมอมีสายเข้านะคะ สิ่งที่เกินควบคุมมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมมีสายเข้าและตามมาด้วยนะคะ เสียงเครื่องบินนะคะคุณผู้ชม การทำคลิปของแม่หมอถ้าเป็นกลางคืนก็จะเป็นเสียงจิ้งหรีดเสียง เอ่อเสียงกบเสียงเขียดนะคะ ส่วนกลางวันก็จะมีเสียงรถขายกับข้าวนะคะ เสียงเครื่องบินนะคะ แม่หมอขอ กราบขอประทานอภัยนะคะ ทุกท่านนะคะคุณผู้ชม มาต่อคุณผู้ชมค่ะ ไพ่ใบนี้หมายถึงจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณโดยที่คุณไม่ได้ตั้งตัวไม่ทันตั้งตัวนะคะ จะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะเป็นวินาทีนี้วันนี้นะคะ ดูเร็วนี้ณเวลานี้เลยก็ได้นะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าคือเรื่องอะไรนะคะ มานะคะไพ่บอกแล้วนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณจนคุณตั้งตัวไม่ติดอะนะคะตั้งตัวไม่ทันปรับตัวไม่ทันเลยนะคะสำหรับเรื่องดีๆเรื่องนี้นะคะ มาดูไพ่ใบที่สอง สิ่งที่คุณ แม่หมอมั่นใจว่าคุณต้องไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ ที่บ้านณที่บ้านคุณ สถานที่ที่คุณเคยไปสถานที่ที่คุณ ไปอ่ะไปขอมานะคะสถานที่แล้วก็ที่อยู่กับตัวคุณที่คุณนับถือนะคะ เห็นไหมคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำตัวคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ จะมอบ พรนั้นน่ะพรดีๆที่คุณขอน่ะให้คุณนะคะ ให้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เตรียมตัวรับ เรื่องดีๆได้เลยนะคะ อืมสิบดาบขึ้นมาสามใบนี่หมายความว่า แหมสิบดาบแล้วก็ The Tower ขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่คุณ จะได้เฉลิมฉลองน่ะคุณจะหมดทุกข์ หมดความทุกข์หมดความจนนะคะ ชีวิตที่ร้ายๆนะคะ คุณจะ เหมือนคุณจะได้เกิดใหม่อะนะคะ แม่หมอจะใช้คำว่า คุณจะได้เกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ คุณจะเป็นคนใหม่ในร่างเดิมนะคะ อืมรับพลังงานนี้ไปเลยนะคะคุณผู้ชม เอามาดูกันต่อนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันเรื่องดีๆเรื่องที่คุณจะได้เฉลิมฉลองคือว้าว คู่รัก คู่ทำงาน คู่ธุรกิจ เพื่อนที่ดี นะคะคนดีๆไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะมีคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ แต่ไพ่สองถ้วยแม่หมอให้ทางด้านความรัก คนที่ กำลังนะคะ คนที่โสดจริงๆ ไพ่สองถ้วยขึ้นมาพร้อมกับ The Tower คุณจะได้พบคู่นะคะ คุณจะพบจะเจอเนื้อคู่นะคะ คุณผู้ชม แม่หมอขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ที่มีความระหองระแหงไม่เข้าใจกัน คุณก็จะเป็นคู่ที่ดี จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้น คุณจะมีความรัก ความเข้าใจกันนะคะ เป็นคู่ที่นำโชคนำทรัพย์ด้วยนะคะ เรื่องที่ดีๆจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ คุณผู้ชม รับพลังงานดีๆไปเลยนะคะ ตัวแม่หมอเองก็จะขอรับด้วยนะคะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมคะ เรื่องที่น่ายินดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณเองนะคะ คุณผู้ชม เรื่องที่น่ายินดี The Hierophant ไพ่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาตรงกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชม แม่หมอเชื่อว่าเรื่องที่น่ายินดี เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย เรื่องดีๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภเงินทอง เรื่องความรัก เรื่องอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องดีๆ เกิดจาก ที่คุณเคย แม่หมอมั่นใจว่าคุณเคยไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าไพ่สิบถ้วย ไอ้ไพ่สิบดาบกับไพ่ The Tower ขึ้นมาสองใบ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอเนี่ย แม่หมอเชื่อว่า ก่อนที่เขาจะมาชม ก่อนที่คุณจะเข้ามาชมคลิปนะคะ คุณผู้ชมอาจจะมีความทุกข์ ทุกข์มากนะคะ แม่หมอเห็นสองเหรียญนะคะ เห็นสี่เหรียญ แล้วก็เห็นสิบดาบ มีความทุกข์มากนะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะ ทุกข์แบบ มันทุกข์สุดๆอะนะคะ มองหาใคร มองหาใครไม่มีนะคะ แล้วคุณก็ได้ไปขอ คุณก็ได้ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณหวังว่านะคะ เทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะช่วยให้คุณพ้นนะคะ วันนี้ไพ่สองใบนี้ขึ้นมาแม่หมอก็ อืม ซาบซึ้งนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยคุณนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม เรื่องน่ายินดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณอีกค่ะ โอ้ย สามถ้วยคุณผู้ชมค่ะ สามถ้วยขึ้นมาสองสำรับขึ้นมาสองครั้ง เรื่องที่น่ายินดีน่ะ คุณผู้ชมทำอะไรคะตอนนี้ ทำอะไรหวังอะไรทำอะไรนะคะ คุณหวังสิ่งใดนะคะ สมหวังแน่นอนค่ะคุณผู้ชม และจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ มาแม่หมอขอสรุปด้วย ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณสมหวังนะคะ คุณต้องสมหวังอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะ แม่หมอขอสรุปอีกสามใบค่ะคุณผู้ชม แม่หมอไม่ได้ดูนะคะ ลุ้นนะคะ สามใบนี้ขอให้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดค่ะ ว้าว คุณผู้ชมคะ คุณจะมีคนดีๆเข้ามานะคะ การงานที่คุณทำอยู่เนี่ย ถ้าเกี่ยวกับทางไกลเกี่ยวกับการสื่อสารออนไลน์เนี่ย คุณจะจะคุณจะแบบ รุ่งมากๆนะคะ และคุณจะกลายเป็นนี่ค่ะเก้าเหรียญนะคะ สวยรวยนะคะ <laughs> ว้ายนะคะคุณผู้ชม แล้วคุณจะเป็นที่รักของทุกคนนะคะ <coughs> จะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะเนี่ยหกหกถ้วยค่ะคุณผู้ชมคะ เก้าเหรียญค่ะ อนาคตสดใสค่ะสามไม้เท้านะคะ คุณจะทำอะไรในช่วงนี้หรือคุณทำมาแล้วนะคะ สิ่งที่คุณตั้งใจทำนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ การงานก็จะสำเร็จนะคะคุณผู้ชม แล้วคนที่เขาจะจะเข้ามาในชีวิตของคุณ จากหลังจากที่คุณเข้ามาพบคลิปนี้นะ จะมีแต่คนดีๆ ที่จะนำพาชีวิตคุณไปสู่ ความเจริญรุ่งเรือง คุณจะกลายเป็นเก้าเหรียญ นะคะ คุณจะได้คุณจะมีความสุข คุณจะมีการเงินนะคะ การเงินที่ดีมีความสุขนะคะ ชิลๆสบายๆนะคะ <laughs> แล้วก็มีคน เขาเรียกว่าอะไร สภาพแวดล้อมใน ความเป็นอยู่ของคุณจะมีแต่คนที่น่ารักนะคะ เรื่องที่น่ายินดีก็คือ ชีวิตของคุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็น คนรักคู่รัก คนโสดก็จะพบรักแบบ แม่หมอเห็น สำหรับไพ่คนโสดนะคะ คุณจะได้พบคู่นะคะ คุณผู้ชม ถ้าใครเข้ามาพบคลิปนี้นะ ส่วนคนที่มีคู่ก็จะมีความเข้าใจและปรองดองกันนะคะ แล้วก็เรื่องเฉลิมฉลองที่เด่นที่สุดก็คือการเงินนะคะ คุณผู้ชม มีสามเรื่องค่ะคุณผู้ชม เรื่องความรักนะคะ เด่น การเงินเด่นนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็สภาพความเป็นอยู่นะคะเขาเรียกอะไรนะ ความเป็นอยู่รอบข้าง คนรอบข้างรอบกาย จะมีแต่คนน่ารักนะคะ ว้าวนะคะคุณผู้ชมคะ คลิปนี้นะคะ ขอรับแต่สิ่งดีๆไปนะคะคุณผู้ชม พลังงาน คลิปนี้มีแต่สิ่งที่น่ายินดีทั้งนั้นเลยนะคะ รับพลังงานบวกๆดีๆไปเลยนะคะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้แม่หมอขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ